1 3 3 1ครับ
2 2 3 1 2
3
คะใครนับหนึ่งคะยกมือขึ้น อ้าว ท่านวดแป้ง นี่เหรอคะท่านวดแป้ง
นวดแรงๆหน่อย
นวดนวดนวดเอาไหนเอวดีอ่ะนวดใจเอวหน่อย เอวอ่ะหมุนเอานวดแป้งนวดแป้งนะคะ อ้าว ลง นะคะเพราะว่า คือเราต้องทำตามที่พี่ร้องค่ะไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผา
มันจะโดนไม้เสียบนะ ตอนเราจะโดนไม้เสียบเนี่ยมันจะเจ็บมันต้องจ้าก่อนอ่ะ อันนี้ตัวอย่างค่ะเชิญเชิญเชิญ มองแล้วไม่น่าดูเลย อย่าหนุ่มสาวเอ๋ย อย่าเดินให้เหมือนเป็ดยามเมื่อเป็ดมันเดินไปมองแล้วไม่น่าดูเลยจำไว้นะหนุ่มสาวเอ๋ย กาแฟร้อนร้อน กาแฟร้อนร้อน โอ้ ดอนมาดอนมาดัง เอาอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง